แปดธันวาคม สองสุประตูที่บ้านสองสกมตำบลไพรอำเภอปราสาทครับ ครอบครัวสันติสนินเป็นผู้ประกบ เริ่มชกสองทุ่มมวยฟรี ส่วนที่โคกระชายครับ ตำบลสลักใดยี่สิบสามธันวาคม มวยชกเวลาหกโมงเย็นนะต้อง รีบเข้าเวทีเพราะมวยดีทุกคู่ ทั้งสองรายการก็ทีมงานสันติสรินนะและก็นะฮะโปรตูนช่วยกันกลั่นกรองและก็ทีมงาน หลายท่าน ช่วยกันสนับสนุน ยี่สิบสามโคกระชายยี่สิบแปดที่ทรงสกูมตะวันไพร ครับเอาขยงนะครับขยงแล้ว ป้องด้วยเข่านี่ ทางด้านนะครับ ทางด้านแดงก็พยายามจะรวบไว้ก่อนครับ มีสามหมัดปักด้วยศอกตอกด้วยเข่าศอกศอกเอทีบนี่พลิ้วเหลือเกินน้ำเงินอาวุธหลากหลายทางด้านแดงก็พยายามจะโต้เอามาสวนหมัดเหมือนกันพยายามจะปิดป้องรอบวกรอสวนพอดีหมดยกหมดยกแรกเป็นสัญญาณว่ายกที่สองนี่ระวังให้ดีมันกว่านี้อีก
เรื่องของทุนการศึกษาก็อย่างที่ผมแจ้งนะครับ เป็นเพียงองค์ประกอบนะครับแต่ก็ไม่ใช่ตัวชี้วัดนะครับ ตัวชี้วัดก็อยู่ที่ขีดความสามารถของนักมวยต่างหาก นะครับก็ดูไปแล้วก็ท่องคาถาไปด้วยนะครับ แล้วก็ทำตามคาถาแค่นั้นนะครับ อย่าไปเครียดอย่าไปซีเรียสนะครับแฟนๆครับ คู่มวยคู่ต่อไปครับจะเป็นอาตอมศิษย์สุดยอด กับเพชรชมพูโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ครับ และมาที่อเวจีศักดิ์คุณเดอกับนพศักดิ์สอบัณฑิตนะครับ เสกสรรพอเพชรโพทองกับทางด้านเพชรทองคำศิษย์สุดยอดนะครับและเจมส์ศักดิ์ศิษย์รัตน์เพิ่มกับน้องมาร์คปอคงทำดีรุ่งตะวันสอบัณฑิตกับคชสารดำสิทธนายเอครับ เตรียมไปตามนี้เลยครับทีมงานครับ
ต้อนรับเซียนวินแท็กซี่ครับมือโปรหลายหลายรายการครับ อืม มือโปรวันนี้ก็มาชม นะ วินแท็กซี่ พี่เลี้ยงลงครับต่อไปยกที่สองครับ โชกุนครับแดงครับศิษย์สุดยอดเงินเพชรเอกศักดิ์คุณเด๋อ มวยบ้านกรวดเจอมวยสีขอ มวยน้องเหล็ก ใกล้ๆครับใกล้ๆกันเลยครับไม่ต้องกลัว อย่าไปกลัวกันครับ อย่ากลัวกันอย่าถอยมากคู่ต่อสู้จะได้ใจครับเราต้องมายืนแน่นๆขู่เอาไว้นี่อ้าวแลกกันเลยครับเข่ามาเข่าแหลมใครแหลมกว่าใครคมกว่าครับเสียบเข้าไปเสียบคืนคืนมานี่แรงมาแรงไปครับ ต้องแบบนี้ครับปักหลักแรกเลยครับไม่ต้องไปสนใจหน้าอินหน้าพรหมมาเสียบหมัดสวนบวกแข้งเอ้ารีบรัดตีเอ้าพวกพ่อเออมีขวามีซ้ายทางด้านนะครับของมันไม่มีเหลี่ยมด้วย เหลี่ยมแพรวๆครับเพชรเอกศักดิ์คุณเด๋อ ที่มาของธวัชชัยบุญเต็มมามาเลย รวบนี่นี่เอ้า นี่เอ้ารัดเลาะตีครับตีนเหน็บอัดมากระแทกเข่าเสียบไป มีเหลี่ยมด้วยครับน้ำเงินนี่เพชรเอกอ้าวที่มันศักดิ์คุณเด๋อ ของท่านนายกคมสันยศวิไพศาลควบแล้วควบแล้วนี่เอ้า กันเชียงออกก็ปักศอกมาเข่าตาม นี่ รวบมาตัดล่างโอ้ไม่ลงหมัดไม่ถึงศอกปักศอกเลย เออเอาแดงปิดให้ทันปิดให้อยู่ทางด้านโชกุนหมดยกแล้ว ทีมมันศึกสุดยอดปฐมพยาบาลก่อนครับก็เลยให้น้ำ แล้วก็ทีมงานของเพชรเอกศักดิ์คุณเด๋อ จะรีบครับเชิญครับ
ครับก็แจ้งไปยังคู่ต่อไปครับ จะเป็นอะตอมศิษย์สุดยอดกับราชเพชรชมพูโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ครับ ถัดจากนั้นก็มาดูเวจีศักดิ์พุนเดอกับนพศักดิ์สอประดิษฐ์นะครับ และมาที่เสกสรร พอเพชรโพธิ์ทองกับทางด้านเพชรทองคำ ศิษย์สุดยอดนะครับ เจนศักดิ์ ศิษย์สารวัตรเพิ่มกับทางด้าน น้องมาร์คปอคงทำดี และไฟเขียว พอพลวันกับฉลามขาวช่างยามวยไทยยิมครับ ยอดอินทนนท์ หานราวีกับท่านปราบอัศวินดงรักคุกเผา และบัวแก้วสสผู้กรกับคมคมบอลมหาชัยครับ รุ่งตะวัน สอบัณฑิตกับทางด้านคชสารดำ สิทธนายเอครับไปตามนี้นะครับ
วันนี้ทนายเอมาช่วยติวครับมาช่วยติวแดงด้วยครับทนายเอ ทีมงานจากบ้านสกลนะกับเจิงก็มาช่วยเทรน ทางด้านโชกุน น้ำเงินก็ทีมงานจากหนองเหล็กนะศักดิ์คุณเด๋อ ถ่ายบ้านเดียวกันกับท่านนายกคมสัญญวิจิตรไพศาลนะครับ ทางด้านน้ำเงิน เอาครับใครจะทำหน้าที่ได้ดีกว่ายกต่อไปนี้เป็นยกสำคัญ ยกสำคัญกับยกสาม ตามต่อครับ แลกกันเลยครับไม่ต้องกลัวกัน ไม่ต้องเกรง ออกไปตามธรรมชาติเลยครับเราฝึกมาอย่างไรนี่มีลูกแก้ลูกกันครับ เป็นนาวอาวุธใช้ได้เลยครับ มือไม้ ศอก เข่า จัดไปครับหนักๆกันเลยนี่ ทางด้านน้ำเงินก็พยายามจะบี้แดงก็พยายามจะสู้ครับสู้ ทีมมาพี่เลี้ยงสั่งสั่งลุยไม่ต้องคุยฮะสั่งตีสั่งยกเร็วๆทนายเอ๋แก้ทางหรือว่านักมวยจะทำได้หรือเปล่าครับทางด้านแดงโชกุน เพชรเอกเดินมานี่ดันเข้ามาโอ้ โดนอะไรหนอ สูงหน่อยครับแทงให้สูงหน่อยอาจจะไม่ได้ตั้งใจครับยกเข่าให้สูงสูง พยายามจะเดินบวกหมัด เออเอา ไปเรื่อยๆครับทางด้านน้ำเงินเพชรเอก โชกุนก็หาจังหวะจะสวนอยู่เหมือนกันครับ รับเยอะก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวมันจะหมดก่อนนะ อ้าวตี อ้าวอ้าวอ้าวแข็งแรงครับอ้าวนี่ตีสู้ครับพอได้ครับพอได้โชกุน อยู่ที่หัวใจด้วยครับวางแข้งหน้ามา แต่ด้านของเพชรเอกก็พยายามจะเดินนี่มี รบกวนด้วย หมัดขวาตีเข่าขวามาแต่นั้นโชกุนก็พยายามจะ คีบตีเช่นกันครับตีเข่าสู้อ้าวเริ่ม เริ่มดีขึ้นครับเกม เกมของโชกุนเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเอ้า หมดยกสามครับเดี๋ยวตามต่อยกหน้า
ครับทีมงานก็เริ่มเครียดนะครับนี่ ทีมงานโชกุนครับ ทุนการศึกษาก็เยอะครับแฟนครับ หกพัน บาทนะครับนี่ แต่ทีมงานเพชรเอกศักดิ์คุณเด๋อนี่บอกสู้แค่พันเดียวนะครับนี่ เกมการชกก็อย่างที่เราท่านเห็นนั่นแหละครับ ดูเอาครับแล้วก็พิเคราะห์เอาครับพี่น้องครับ คู่ต่อไปจะเป็นอะตอมสิทธิ์สุดยอดกับเพชรชมพูโรงเรียนจอมพระอินทสันครับ ถัดจากนั้นเรามาดูเวจีศักดิ์บุญเดอกับนพศักดิ์สบัณฑิต เสกสรรพอเพชรภูทองกับทางด้าน เพชรทองคำ สิทธิ์สุดยอดนะครับ และเสกสรรขออภัยครับเจมส์ศักดิ์สิทธิ์สารวัตรเพิ่ม กับน้องมาร์คปอคมทำดี ไฟเขียวพอพลวัฒน์กับฉลามขาวช่างยามวยไทยยิม ยอดนุจนนท์มหาราวีกับ ปราบอัศวินนงกคุกเขาครับ บัวแก้วสสปกรกับคมสวนคมบอลมหาชัยปิดท้ายกันที่รุ่งตะวันสบัณฑิตกับพจสารดำสิทธนายเอครับ
ต้อนรับเอกรินทวีพร้อมครับมาชมให้กำลังใจกรรมการ ของสมาคมมวยจังหวัดสุรินทร์ เอกรินทวีพร้อม มาชมกันครับยกที่สี่ครับ ดูจังหวะครับหลังจากที่พี่เลี้ยงเรียนมาแล้ว ว่าจะทำได้เหมือนใบสั่งของพี่เลี้ยงหรือไม่ อยู่ที่หัวใจโอ้ย ยกขาทีขามันลอยครับเลยเสียหลักเอาใหม่ครับ อายา เอา เอาไม่สู้ก็โดนครับไม่สู้ก็โดน เอาไงดีเสียบเข้ามาเบี่ยง ตีเข้าไป อ้าวยกหน่อยว่างั้นพี่เลี้ยงบอกตีตีหน่อยตีหน่อยเฮ้ยแดงว่างั้นอ้าวทำได้ไม่ได้ คีบตีเอา น้ำเงินก็หมดเหมือนกันครับอยู่ที่จังหวะเร่งสปีดยกสี่แต่น้ำเงินนี่รัวเหลือเกินครับเออกระกระหายในชัยชนะครับ มวยขยันมวย แรกมวยเดินมวยที่มีความมุ่งมั่นพยายามนี่มันต้องพยายามจัดไปเสียบสวนหมัดไม่โดนหมัดขวามาจวดลมแข้งขวานำตามด้วยเข่าได้ไหมเอาเข่าพอได้หัวซุกหัวซุนมาเอาอัดเข้าไปตีเพชรเอกตีท่านชมคุณก็ตีล็อกได้ตี เอาอย่าหมดนะอย่าหมดนะช่วงยกสำคัญยกสี่ครับ หายใจทางปากแล้วมาคนละหมัดคนละเข่าหมัด เข่าเข่ายกขาขึ้นหรือเปล่าตอนนี้เอาเอายังไงดีน้ำเงินยังไงดีหันข้างให้ไม่ดีครับหันหลังไม่ดีเอามาแดงฮึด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 ขึ้นไม่ขึ้นโอ้ยโดนโดนตัดล่างเอ้นี่โอ้ โอ้โห เอามีเฮครับมีเครับ
ครับสถานการณ์แบบนี้ก็ต้องท่องคาถานะครับอาจารย์ครับ โอ้ครับนี่ ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับท่องคาถาทำตามคาถาไว้ดีที่สุดนะครับ แม่คู่นี้ถ้าเป็นไก่ชนก็ประเภทยืนกินสีกันนะครับสีไหนสกุลกว่ากันครับนี่ นะครับยืนกินสีกันคู่นี้ครับ วัดกันที่ความสกุลนะครับ
สามเอ็ดนะครับธันวาคมกลางวันที่บ้านสำโรง พงพระทัตตุมมวยดีมวยดังมวยสั่งครับ กรรมการก็ที่มาของเอกรินทวีพร้อมนะครับไปตัดสิน จาริและก็ทัพบดีเชียงยืนดูแลครับสี่โมงครึ่งตอนเช้า อย่าไปเย็นนะไปเย็นเดี๋ยวไปเก็บเวที ต้องไปเช้า หนึ่งมกราคมวัดบ้านแกใหญ่ครับงานยกเจ้าฟ้าสารการเปลี่ยนครับบุญชูพรหมบุตรดูแลคู่มวยครับ กรรมการเพชรพนมรุ้งเวทีชุดใหญ่ของ รองนายกผลเชิดสุขในเวทีที่มันนี้แหละครับ ไปแสงสีเวทีสวยงาม มาตรฐาน อ่ะยกสุดท้ายครับอยู่ที่แดงแล้วตอนนี้มาอยู่ที่แดงแล้วโจทย์ โจทย์ใหญ่ครับ โจทย์ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควร ต้องมีอาวุธหรือว่ามาเสริม เป็นไม้เด็ด มีหมัดมีศอกครับ โสกุลวันนี้ก็มา เข้าเวรแทนครับอาจจะ ไม่เต็มร้อยครับมาแทนวันนี้ โอกาสหน้าก็ตั้งใจซ้อมนะถ้าอยากจะเจอกันใหม่ก็เจอกันได้ครับเจอกันได้ ตั้งใจซ้อมกันให้ดี แต่โนมนะครับ อย่างนี้ก็ต้องรอเสียงระฆัง หมดยกครับหมดยกอขอโทษขอโพยกันเป็นความน่ารักของมวยที่อยู่บนเวทีครับนี่คือน้ำใจของนักกีฬาครับหนักนิดเบาหน่อยให้อภัยกัน เรื่องของความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิมแต่กีฬาย่อมมีแพ้มีชนะเป็นของธรรมดาผู้ที่แข็งแรงกว่าก็เป็นผู้ชนะไป มุมน้ำเงินครับเป็นฝ่ายเอาชนะไปครับเพชรเอก ศักดิ์